สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในกระแสของรักต่างวัยนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ทำข่าวคู่ของยายลากับน้องตั้งนะครับที่เขาเลิกลากันแต่ คลิปนี้นะครับเรามาถามข่าวคู่ของแม่บัวน้องจ๊อบนะครับซึ่ง แม่บัวน้องจ๊อบเนี่ยก็อยู่จังหวัดสกลนคร แล้วก็อยู่อำเภออากาศอำนวยนะครับอยู่อำเภอเดียวกับยายจลาน้องตั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่บัวนะครับ ว่าคู่ของแม่บัว ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับน้องจ๊อบนะครับเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้จะ ต่อสายนะครับ โทรหาแม่บัวแล้วเราก็จะได้ ฟังเสียงแม่บัวกันนะครับก็เชื่อว่า FC หลายท่านนะครับอยาก ได้ยินเสียงแม่บัวกันเพราะว่านานแล้วที่แมงกะบี้ ได้ไปถ่ายครั้งนั้นก็เป็นปีเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหาแม่บัวกันนะครับผม สวัสดีครับแม่บัว
สวัสดีค่ะ
FC ครับทักทายแม่บัวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับต่อสายกับแม่บัวนะครับเดี๋ยวให้แม่บัวคุยกับ
สวัสดี
FC ครับผม
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ FC ทุกคน FC ทั่วโลกนะคะ ที่เป็น FC ของแม่บัวจ้า
นะครับสวัสดีปีใหม่แม่บัวน้องจ๊อบด้วยนะครับผม ก็นะครับ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็ได้โทรมาสัมภาษณ์ แม่บัวนะครับเป็นตัวแทนคู่ของแม่บัวน้องจ๊อบเพราะว่าน้องจ๊อบ รู้สึกว่าจะไปธุระที่กรุงเทพนะครับผม ตอนนี้แม่บัวนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับอากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศหนาวจ้า สกลนครบ้านแม่บัวหนาวมาก ช่วงนี้นะหนาวมาตั้งแต่วันที่13จนวันนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ
ครับอากาศเนี่ย
แล้วก็ดีตอนค่ะสายๆมาก็มีแดดหน่อยก็ดีขึ้นค่ะ
ครับผม อ๋อ
แต่เช้าๆน่ะหนาว
ประมาณกี่องศาครับแม่บัว
ประมาณเกือบจะ10องศาละมั้งลดลง
โอ้10 องศาเลย FC นะครับโอ้โหบ้านผมยังไม่ถึงเลยนะครับบ้านผมก็เต็มที่ก็ 18-19 องศาเองครับก็ยังถือว่ายังไม่หนาวมากยังไม่หนาวมาก ก็นะครับคู่ของแม่บัวน้องจ๊อบเนาะ ปีนี้เนี่ยนะครับ คบกันมากี่ปีแล้วครับแม่บัว
3 ปีค่ะ
3 ปีนะครับ ก็ ตอนนั้นนะครับปีแรกเนาะที่แม่บัวคบกับน้องจ๊อบเนี่ยตอนนั้นแม่บัวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ62
62นะครับผม
ที่เจอกับแมงกะบี้นะประมาณ62เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็63แม่บัวก็63ก็เลยมาแล้วล่ะ63
อืม
63
ครับ ก็คือปีนี้คือแม่บัวอายุ63ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วน้องจ๊อบตอนนี้อายุล่าสุดเท่าไหร่ครับ
61 31
โอเคเพราะว่าปีที่แล้วน้องจ๊อบอายุ30นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วคู่แม่บัวน้องจ๊อบเนี่ยห่างกันกี่ปีนะฮะ
ห่างกัน ตอนแรกๆว่าห่าง32 33 ปีแต่ทีนี้จ๊อบมันมาเพิ่มอายุมัน <laughs> จ๊อบมันมาเพิ่มอายุมันอยากอายุเยอะมันก็เพิ่มของมันขึ้นเรื่อยๆก็เลยเป็นอันว่าห่างกัน2
ครับ อ๋อ อ๋อ
ปีหรือว่า3 ปีประมาณนี้ห่าง2 ปีค่ะ32
อ่า
ปี
โอเคก็คือห่างกัน32ปีครึ่งหนึ่งเลยนะ ครับเป็นรอบเลยเลยครึ่งนะฮะ
ค่ะเลยครึ่ง ค่ะ
อืม ตอนนี้ FC ก็อยากรู้ว่าน้องจ๊อบทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
น้องจ๊อบลงไปธุระเกี่ยวกับเรื่องต่อบัตรอนุญาตทำงาน
ครับ
เห็นว่าเสร็จแล้วเมื่อวานเห็นว่าเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้ว
อ๋อ
แต่คำว่าพรุ่งนี้ของน้องจ๊อบนั่นอาจจะเจอนู่นเจอนี่หรือว่าพี่น้องอย่างงู้นอย่างนี้ก็อาจจะผัดไปเลื่อนไปวันสองวันหรือยังไงก็ไม่รู้
ครับก็ รอดูเนาะว่าจะกลับมาวันไหน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ FC ก็ดีใจนะครับที่คู่แม่บัวน้องจ๊อบนะครับยังรักกันแล้วก็ ยังอยู่ด้วยกันนะครับผม ก็ ต่างจากคู่อื่นนะที่มีข่าวคราวว่าเลิกลากันไปแล้วนะครับแม่บัว
<laughs> น้องจ๊อบจะยืนยันอยู่ตลอดว่าไม่เลิกยังไงก็ไม่เลิกน้องจ๊อบก็เคยออกคลิปคนเดียวนะ
อืม อ่า
น้องจ๊อบออกคลิปคนเดียวน้องจ๊อบก็พูดตลอดว่า ไม่มีวันเลิกกันไม่มีวันทิ้งกันแม่บอกกับน้องจ๊อบเราจะอยู่ด้วยกันจนตาย
อื
จะอยู่ดูแลกันจนตายจากกัน
ม ครับผม
บางครั้งก็พูดว่าเมื่อแม่บัวตายแล้วจะไม่มีใครอีกก็จะทำงานอันนั้นเป็นคำพูดแต่มันไม่แน่เนาะอนาคต เผื่อจะเจอใครจะมีอะไรก็มันก็เรื่องของเขาเพราะว่าเขาอายุอย่างน้อย
ครับ อืมครับผม
แต่รายวันนี้ก็จะพูดว่า เราจะอยู่ด้วยกันดูแลกันเราจะไม่แยกกันเราจะไม่ทิ้งกัน แต่น้องจ๊อบจะพูดคำนี้ตลอด
ครับ อืม
แล้วเรื่องไปไหนมาไหนเขาก็จะหมั่นสร้างบุญ มันสร้างบุญว่าเราชาติหน้าจะได้เจอกันอีกเห็นไหมตอนที่ไปด้วยกันกับ แอดมินตอนนั้นน่ะที่ไปวัดธาตุประสิทธิ์น่ะ
อ๋อโอเคพนมนครพนม
จ๊อบก็จะพูดว่าสร้างบุญไว้เยอะๆเกิดชาติหน้าจะได้เจอกัน การที่เราได้มาเจอกันมันเป็นบุญแกบอกเป็นบุญวาสนา
ครับ
แต่น้องจ๊อบเขาจะพูดคำนี้
อืม ก็นะครับ อยากรู้เคล็ดลับอยากรู้เคล็ดลับเวลาใช้ชีวิตอยู่คู่กันเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงครับที่แบบว่า ไม่ให้แบบ ทั้งสองคนอะเบื่อกันหรือว่า ไม่ให้ทั้งสองคนเนี่ย เลิกลากันง่ายๆทำยังไงแม่บัว
ก็ปกตินะก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติ ไม่มีอะไรมากมายแต่ว่ามันอยู่ที่จิตใจคนมากกว่า
อืม
มันอยู่ที่จิตใจคนมากกว่าที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันสงสารกันดูแลกัน
ครับผม
ค่ะแต่สายตาของคนนะมองไม่เหมือนกันอย่าง FC บางคนก็บอกเห็นว่า ฝ่ายชายน่ะเฉยๆไม่เห็นจะ take care อะไรผู้หญิงเลยความจริงแล้ว พอเห็นภาพนั้นเฉยเขาก็ว่าเฉยแต่เขาไม่ดูย้อนหลังนะความจริงแล้วน้องจ๊อบเป็นคนเอาใจเก่งนะเขาจะเอาใจแม่บัวนะ
อืม
แม่บัวนะเป็นคนแก่แต่ไม่ค่อยเอาใจเพราะว่าแม่บัวเป็นคนแบบนี้แม่บัวเป็นคนเฉยๆ
ครับ
แต่น้องจ๊อบเขาเป็นคนขี้เล่นตลกตลาเขาชอบหยอกนิดแกล้งหน่อย
อ๋อ อืม ครับผม
เขาจะเป็นแบบนั้น ความจริงเขาก็ชอบให้เอาใจนั่นแหละแต่ความที่ว่าเรามันไม่เคยมาก่อน เราเคยมีแฟนมาแล้วเราอยู่ด้วยกันเฉยๆแต่พอแม่นึกได้ในจุดนี้แม่ก็เอาใจเขาบ้างเขาก็ดีใจค่ะ
อืม ครับ
แต่น้องจ๊อบเราจะเป็นคนเอาใจเป็นคน take care มันเป็นชีวิตจิตใจของเขามันเป็นแบบนั้น
อืม
เขามีความสุขแบบนั้น
ครับผม
อย่างไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยแม่บัวก็เฉยๆแต่เขาน่ะจะหยอกจะเย้าจะอุ้มจะ เต้นเปิดเพลงหยอกเย้าอย่างเช่นลงใน TikTok อะมันเป็นของเขาทางนั้น แต่เราก็ได้คอยตามเขามั่งเพื่อให้สมบทบาท มันก็ยังเก้อเขินๆอยู่เพราะเราคนแก่เนาะ
อ๋อ อืมครับผม
แต่เขามันเป็นเด็กเขาเป็นไอ้นั่นเขาก็มี แบบว่าเขามีดนตรีในหัวใจอ่ะน้องจ๊อบเป็นคนแบบนั้น
อืม
ชอบจินตนาการแบบ อะไรอ่ะรักในตำนานน้องจ๊อบเขาเป็นคนแบบนั้นในใจเขานะ
ครับ
รักในตำนานเหมือนว่าเราน่ะ เป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนกี่ภพกี่ชาติแล้วเราได้มาเจอกัน
นี่ <laughs> อ่า
น้องจ๊อบเขาจะเชื่อมันแบบนั้น
ครับ
ค่ะในการที่เขาแสดงออก เขาเลยบอกว่า อะไรแม่บัวนี่คือเนื้อคู่ของเขาคือคู่ของเขาที่เขาตามมาเจอ
อืม
ก็เลยแบบว่ามันสร้างบุญสร้างกุศลชาติหน้าเราจะได้เกิดมาพร้อมกันที่เขาพูดมาตลอดมันจะเป็นแบบนั้นประมาณนั้นล่ะค่ะ
ครับผมโอ้โหฟังแล้วแบบสุดยอดนะครับคือดีนะ ที่แบบว่าเป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่แบบว่า ครองรักกันได้เขาเรียกว่าได้ยืดคำว่ายืดก็คือแบบว่า อยู่กันแบบว่าไม่ได้เลิกลากันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ล่าสุดนะครับข่าวล่าสุดนะครับแม่บัวนะก็ เราได้ข่าวล่าสุดที่บ้านดงสารเนาะเพราะว่าลูกของยายจลานะป้าอ้อยเขากลับมา หาแม่ยายจลาปีใหม่ก็ เห็นถ่ายยายจลาออกคลิปก็บอกว่า ตอนเนี้ย ตนน่ะแยกทางกับน้องตั้งแล้วนะครับแยกกันอยู่แล้ว ก็คือ
อันนั้นจากลูกเขาพูดใช่ไหม
จากปากยายจลาเลยครับผม
ค่ะลูกของยายจลาพูด
ครับผม ลูกยายจลาก็คือทำคลิปไงแล้วก็ได้ถามแม่ว่า FC อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง น้องตั้งกับยายจลาเป็นยังไงนะครับยายจลาก็ตอบว่าตอนนี้ แยกทางกันแล้วแยกกันอยู่แล้วไม่ได้อยู่บ้านของยายจลาแล้วน้องตั้งน่ะไปอยู่กับยาย ความหมายก็คือคำว่าแยกเนี่ยก็คือเลิกกันประมาณนี้ครับก็คือต่างคนต่างไปอะไรประมาณนี้ครับแม่บัว
อ๋อ แม่บัวก็บ้านอยู่ใกล้เขาก็พอได้ยินอยู่บ้างแต่เราก็ไม่อยากพูดเรื่องของเขาเนาะ
อืม อ่าครับผม
แต่ในเมื่อเนื้อเรื่องมันออกมาแบบนี้แล้วแม่บัวก็ได้เคยได้เจอยายจลาอยู่
อืม
ล่าสุดเมื่อเดือนก่อน
ครับ
หรือว่าเมื่อประมาณกลางกลางเดือนนี่แหละไปแวะหายายจลา
อ๋อ ครับไปเยี่ยมเยียนเนาะ
แกก็บอกว่ามันหอบผ้าผ่อนหนีไปอยู่บ้านยายมันแล้ว
อื
มันไปแล้ว
ม ครับ อันนี้ก็คือแม่แม่เขาคุยกันเนาะ FC เนาะก็คือ ถามทุกสุขกันนะครับ แต่ก็คือตอนนั้นก็คืออย่างที่แม่บัวบอกว่ามันเป็นเรื่องของยายจลา
ค่ะ
แม่บัวเขาไม่ได้เอามาพูดอะไรหรอกนะครับก็คือสักวันหนึ่งถ้าเกิด
ค่ะ
ยายจลาพูดออกมาจากปากก็คือตามนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เนาะเราก็เสียดายเนาะคู่ยายจลาน้องตั้งก็ เป็นคู่แรกที่ออกข่าวดังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสียดายที่ทั้งคู่เนี่ยปิดความสัมพันธ์กันซะแล้ว อืม อย่างนี้เขาเรียกว่าปิดตำนานรักบ้านดงสารได้เลยไหมครับแม่บัว
ค่ะ ก็ได้ยินว่าแบบนั้นแหละว่ามันไปแล้วมันหอบผ้าหอบผ่อนไปแล้วเราจะไปอยู่กรุงเทพเขาบอก
อืม อ๋อ
แม่บัวก็เลยแกล้งแซวว่าเอาไปอยู่ที่ไหนทำอะไรไปด้วยสิ
เอาก็แซวกันไปนะครับนะ
<laughs>
ก
ก็เย้าหย็อกกันนะคะ
แต่ก็ยังดีครับที่เราได้เห็นยายจลาออกคลิปเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่า ยายจลาเขาก็บอกอีกว่า ช่องรักต่างวัยอ่ะ ก็คือน้องตั้งอ่ะเขาเป็นคนถ่ายแล้วก็ อยู่ในมือถือน้องตั้งแต่คราวนี้น้องตั้งเขาไม่ทำต่อแล้วครับก็คือ เลิกทำคลิปถาวรก็คือไม่มีคลิปอะไรลงแล้วครับ
เพราะว่ายายจาราเขาทำโทรศัพท์ไม่เป็นต้องตั้งเป็นคนทำ
ไม่เป็น ใช่ครับเพราะว่ายายลา
แต่ในเมื่อตั้งไม่ถ่ายมันก็ไม่มีคลิปออกมา
ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่า FC อยากดูชีวิตเรื่องราวของยายจลาเนี่ยก็ รอ แม่อ้อยหรือป้าอ้อยนะลูกสาวยายจลานะกลับ มาเยี่ยมยายจลาถึงจะได้เห็นครับ นะครับ FC ก็บอกว่าจริงๆอ่ะมีช่องหลานอยู่ช่องนึงแต่ต้องบอกว่าช่องหลานน่ะเขาไม่ค่อยได้ถ่ายแล้ว นะครับ
ค่ะค่ะ
เขาก็อาจจะทำงานอย่างอื่นไปเขาอาจจะไม่ถนัดทางด้าน YouTube นะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนแมงกะบี้นั้นก็คือว่าผมน่ะหาคอนเทนต์อย่างอื่นนะครับผมไม่ได้ตามยายจลาแล้วนานแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเยี่ยมได้เนาะนานๆจะไปสักทีนึงได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ FC ถ้าเกิดว่าปีนี้แหละถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้ ไปสกลนครเดี๋ยวจะแวะหาแม่บัวด้วยแล้วก็พากันไปเยี่ยมยายจลาสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ FC ก็ได้รู้ว่ายายจลาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าขอยืนยัน FC ว่าผมไม่ได้ไปตามถ่ายชีวิตเขานะ ครับ เพราะว่า เรา มีอะไรต้องถ่ายต้องทำเยอะเนาะนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ก็คือเรามาเยี่ยมเยียนกันเพราะว่าเราก็เคยเขาเรียกว่าทำงานร่วมกัน นะครับทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ก็คิดถึงกันก็ อย่างน้อยปีเจอปีละครั้งก็ยังดีใช่ไหมครับแม่บัว
จ้า
<laughs> แต่ว่าแม่บัวนะอยู่บ้านเดียวกัน นะครับแต่ว่ามันคนละหมู่บ้าน อำเภออากาศอำนวยเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้าน นะครับ ก็นะครับ ฝากอะไร แม่บัวฝากคำพูดอะไรถึงยายจลาไหมให้กำลังใจที่แบบว่า เลิกกับน้องตั้งแล้วจะใช้ชีวิตยังไงครับแม่บัวฝากให้ยายจลาหน่อยครับ
ถึงแม่จันลานะคะถ้าสมมติว่าเลิกกับน้องตั้งจริงๆ ก็ขอให้อยู่กับลูก เขาเพราะว่ายายจันลาเขามีลูกมีลูกมีหลานก็อยู่กับลูกกับหลานไป ก็ขอให้กำลังใจส่งกำลังใจถึงแม่จันลานะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขมีความเจริญรุ่งเรืองจ้า สุขภาพแข็งแรงค่ะนะยายจันลา
นะครับนี่ครับก็ FC ได้ฟังนะครับ ที่แม่บัวฝากถึงยายจลาเนาะนะครับ ยังไงก็
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่า ยายจลาจะได้เปิดโทรศัพท์ดูหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเปิดดูก็จะเห็น ถ้าไม่เปิดก็อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ก็คงมี FC อ่ะไปบอกแล้วว่าเนี่ยแม่บัวเขาอวยพรมานะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าล่าสุดเลยเนาะปี 2568 นะครับ ก็เลิกลากันไป2คู่ คู่แรกคู่ตำนานเลยก็คือ พี่พรน้องเวฟนี่คือคู่แรก คู่2ยายจลาน้องตั้งนะครับ ที่ ถึงเวลาต้องเลิกลากันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือรักต่างวัยที่ผม
ค่ะ
ได้ ทำงานด้วยเคยถ่ายด้วยก็มี คู่แม่บัวน้องจ๊อบนะครับ แม่เวียงน้องปังปอน แล้วก็ แม่หญิงกับน้องยนต์นะครับ ที่ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ผมก็ยังเห็น แม่เวียงกับน้องปอนยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ยังไม่ได้เลิกกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับ ส่วน
ค่ะ
แม่หญิงกับน้องยนต์เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้ามีโอกาสดีๆแมงกะบี้จะลองโทรไปสัมภาษณ์แม่หญิงกับน้องยนต์ดูว่า คู่รักแห่งกุมภาวาปีอุดรธานีเนี่ย เขายังรักกันไหม นะครับ
ยังอยู่ด้วยกันไหมแบบนี้
ใช่ครับผม เพราะว่าไม่ได้ออกสื่อนานแล้วเนาะ
เออ คือได้ยินข่าวใช่ไหมว่าไม่ได้ขายปอเปี๊ยะแล้ว
ไม่ได้ขายปอเปี๊ยะแล้วนะครับ เพราะน้องยนต์ไปเป็นแดนเซอร์อยู่คณะหมอลำนะครับ
เออ
คณะหมอลำใช่ครับ
เหมือนเดิม
ก็คืออาชีพเก่าที่เคยทำมานะครับ
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้นะว่าล่าสุดเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสถ้าแมงกะบี้ติดต่อได้นะ ก็จะ ลองโทรไปสัมภาษณ์ดู นะครับผม
ค่ะ
นะครับ รักต่างวัยรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีเกิดขึ้นหลายคู่นะครับ ก็
ค่ะ
มันก็อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่บัว
จ้า
บางคู่กันน่ะเขาอาจจะอยู่ด้วยกันนาน หรือบางคู่เขาอาจจะเลิกรากัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนมากมันก็อยู่ที่ผู้ชาย
อืม ครับ
เออก็เหมือนที่เขาว่าแหละผู้ชายบางคน อย่างน้องจ๊อบนี่เขาจะบอกว่าทำไมเขาถึงอยากได้ คนที่มีอายุเขาไม่ชอบสาว เพราะเขาคิดว่าสาวนี่พออะไรแล้วสาวจะหนีเขาไปเพราะว่าเขายังสาวอยู่เขาไปหาใหม่ได้
อืม ครับ
แต่ถ้าคนมีอายุแล้วเนี่ยคือเขาแก่แล้วเขาไปหาคนใหม่ไม่ได้ เขาก็ต้องอยู่กับเราคือต้องการให้เขาอยู่กับเราไปตลอด
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ คือความคิดของคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ครับ
เออเขาอยากได้ความอบอุ่นคือ จะได้เป็นเหมือนแม่เหมือนแฟนอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ค่ะ
โอ้
คือได้อยู่กับคนมีอายุแล้วคือมันมีความอบอุ่น
อืม
มันไม่อยู่กับครอบครัวแบบนี้มันไม่เหมือนบางคน
ใช่ครับบางคนเขา
คนมันต่างจิตต่างใจมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับเรื่องราวของรักต่างวัยแต่จริงๆเนี่ยมันมีหลายคู่นะที่เขาไม่ได้เปิดเผยนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ย ไอ้ที่ว่าคู่แม่บัว32 ปีนะคู่อื่นอาจจะมีมากกว่านี้นะครับอายุห่างกันอ่ะ
มากกว่านี้บางคู่ต่างกัน40 ปีก็มีแต่อันนั้นเขาไม่ได้ออกสื่อ
โห
เขาเพียงแต่โพสต์ออกใน เฟซบุ๊กธรรมดา หรือใน TikTok
อืม ครับ
คือเขาไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ออกYouTube ไม่ได้ออกไอ แฟนเพจอะไรแบบเนี้ย
อืมครับผม
มา
อ่ะอย่างน้อยนะครับรักต่างวัยยังคงมีให้ FC ได้ดูอยู่ก็คือคู่แม่บัวกับน้องจ๊อบนะครับที่ยังอยู่นะครับ ก็ยังไงนะครับคือแมงกะบี้ได้คุยกับแม่บัวไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะว่า เดี๋ยวแมงกะบี้จะแวะไป ทำคอนเทนต์นะครับด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ดันกระแสนะครับในช่อง TikTok ให้FC หายคิดถึงเพราะว่า มี FC แฟนคลับทาง TikTok เรียกร้องมาว่าเอ๊ะ ไม่ถ่ายรักต่างวัยมาให้ดูบ้างนะครับตอนนั้นผมไปถ่ายลิเก
ค่ะ
เนาะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังไงรอปีหน้า นะครับเพราะว่าแมงกะบี้ติดถ่ายงานลิเกอยู่ตอนนี้คือผมไม่ได้ถ่ายลิเกแล้วก็
ค่ะ
กำลังจะ ไปหาคอนเทนต์ใหม่ก็เลยได้คุยกันว่าเดี๋ยวงั้น ถ้างั้นเราลองครับผม
แต่ FC ทาง TikTok ของแม่บัวนี่กระแสยังแรงค่ะ
ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีกระแสแม่ยังแรงอยู่เพราะว่าแม่ลงตลอด
นี่นะครับนี่คือข้อดี
ค่ะ
ของการลงคลิปต่อเนื่อง
ช่วงนั้นก็ไปอยู่กรุงเทพ FC ก็เรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะคู่กันสักทีเมื่อไหร่จะถ่ายคู่กันสักทีFC ทางไอ้แฟนเพจก็เหมือนกันเมื่อไหร่น้องจ๊อบจะมาถ่ายรูปคู่กันเราก็หารูปเก่าๆมาลง แต่ทีนี้พอน้องจ๊อบมารอบนี้น้องจ๊อบก็จัดเต็มเลยค่ะ
จัดเต็ม
ถ่ายคู่กัน
ไฟกระพริบ
ถ่ายลง TikTok แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์การเป็นอยู่กินข้าวในบ้านไปตะลงตลาดกิจประจำวันแกก็ถ่าย
<laughs> อืมครับ
ค่ะ ก็ยังมาเหมือนเดิมค่ะ FC ของแม่บัว กระแสก็ยังมาเหมือนเดิมค่ะ อาจจะแรงกว่าเก่าก็ได้ผู้ติดตามใหม่
นี่นะครับ
ที่ไม่เคยเห็นค่ะ
ก็เดี๋ยว ผมไปรอบนี้เนาะก็ว่าจะหาวิวที่มันสวยๆนะครับให้ ทั้งคู่เนี่ยได้ถ่ายรูปคู่กันแล้วก็ได้ออกคลิปคู่กันใหม่เพราะว่า
ค่ะ
ขาดแมงกะบี้ตากล้องอ่ะมันจะขาดภาพที่สวยนะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าคือคู่รักก็มันต้องมีคนถ่ายหนึ่งคนที่เป็นตากล้อง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแมงกะบี้เนี่ยก็เป็นตากล้องให้อยู่แล้วนะครับเป็นคน
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นแอดมินนั่นแหละนะครับ
มันก็ดีค่ะมันก็ดีกว่าเราถ่ายกันเองเพราะว่าเราถ่ายกันเองเราตั้งไว้เฉยๆมันไม่มีคนถือมันไม่มีคนพากย์
ใช่มันต้องมีสนุกมันต้องมีคนพากย์
ค่ะ มันก็ดีกว่าค่ะมันก็ดีกว่า
นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะส่งมอบความสุขกับ FC นะครับในปีใหม่นี้เนาะ2568ก็เดี๋ยว
ค่ะ
คู่รักต่างวัยก็กำลังจะกลับมาให้ความสุขกับ FC นะครับได้หายคิดถึงกันนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่นะครับบางที อาจจะเจอเรื่องราวใหม่ๆหรือบางทีผมถ่ายกับแม่บัวน้องจ๊อบอยู่ อาจจะมีคู่ใหม่อยากเปิดตัวกับผมก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ายังไง FC ท่านไหนหรือ คู่ไหนดูช่องของแมงกะบี้อยู่อยากเปิดตัว อยากให้แมงกะบี้สัมภาษณ์แล้วก็ อยากให้ FC ได้รู้จักตัวตนนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องได้เลยนะครับนะยินดีนะครับ ยินดีที่จะได้ โปรโมทให้นะครับผม นะครับ สุดท้ายนี้นะครับแม่บัวครับก็ อยากบอกอะไรFC ที่แบบว่าเขารอดูผลงานคู่รักต่างวัยคู่ของเราบ้างครับผม
ค่ะก็กราบสวัสดี FC นะคะ รอติดตามรอดูต่อเดี๋ยวน้องจ๊อบจะขึ้นมาจากกรุงเทพแล้วอีกไม่กี่วัน แล้วเราก็จะมาถ่ายคลิปให้ FC ดูค่ะ รอดูนะคะ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทั่วโลก มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ร่ำรวยรวยรวยเฮงเฮงจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับก็ขอบคุณแม่บัวมากนะครับที่ แมงกะบี้โทรไปสัมภาษณ์นะครับ <laughs> ตอนนี้แม่บัวทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับผม
นั่งเล่นอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วมันไอ้นี่นอนห่มผ้ามันหนาว
อ๋อโอเคก็เห็นคลิปไอ้นี่ทำข้าวจี่อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs>
อืม
ตอนเช้ามันหนาวก่อไฟแล้วก็จี่ข้าวไปด้วยก็ทำ
อ่า
คลิปเรียวลงไป
อ่าโอเคข้าวจี่น่ากินมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
จีใส่เกลือก็มีจีใส่ไข่ก็มีก็จีตรงนั้นกินตรงนั้น
อืมได้
ง่ายๆตอนเช้า
บรรยากาศเลยได้ความอุ่นจากกองฟืนเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ตอนนี้น้องหมาแม่บัวยังอยู่ครบไหมครับ
อยู่สองตัว
ยังอยู่ครบเนาะ2ตัวเนาะแล้วก็แมวอีก1ตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคยังอยู่กันครบนะ
ค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอน้องจ๊อบกลับมานะครับเดี๋ยวยังไง ถ้า FC อยากดูทั้งคู่เนาะเดี๋ยวก็ไปดูที่ช่องแม่บัวน้องจ๊อบนะครับช่อง YouTube เนาะแล้วก็ เพจก็แม่บัวน้องจ๊อบเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
ก็คลิปนี้ขอบคุณแม่บัวมากนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
จ้า
จบไปแล้วนะครับแมงกะบี้ก็ได้โทรสัมภาษณ์ แม่บัวน้องจ๊อบนะครับแม่บัวก็เป็น ตัวแทนนะครับในการให้สัมภาษณ์เพราะว่าน้องจ๊อบ ตอนนี้น้องจ๊อบไปธุระที่ กรุงเทพ นะครับทุกคน ก็ คงยังไม่ได้ว่างนะทุกคนนะครับ นี่แหละครับทุกคนนะ บางทีคนเขารักกัน เราน่ะ ก็อยากให้เขาครองรักกันนานๆแต่ว่า เมื่อเรื่องราววันเวลาผ่านไปเนี่ย นะครับบางทีมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปก็ทำให้ คู่รักต่างวัยบางคู่ได้เลิกลากัน นะครับผม ครับก็หวังว่านะครับในคราวหน้านะครับแมงกะบี้ก็จะได้สัมภาษณ์ แม่บัวน้องจ๊อบที่ได้อยู่คู่กันนะครับคือครั้งนี้เนี่ยที่ผม ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันนะครับซึ่งแมงกะบี้อยู่กำแพงเพชร แม่บัวน้องจ๊อบอยู่สกลนครนะครับแล้วตอนนี้แม่บัวอยู่สกลนครน้องจ๊อบอยู่กรุงเทพซึ่ง อยู่คนละที่กัน การสื่อสารทำได้การโทรเนี่ยดีที่สุด นะครับจะได้สื่อสารกันได้นะครับทุกท่านนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ